เอ้ยเอ้ยใครมาปลุกเฮ้ย ผู้นายยังไม่ตายกันเหรอไอ้นวมจำได้ตอนนั้นที่มันที่โดนขับที่โดนปีศาจที่ว่าโดนพระราชาฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ โดน
นี่มันไอ้ผี
เอานี่เอาผีเอา
นี่มันผี
ผีที่มาโดนพระราชาฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอในปราสาทอ่ะไม่ได้ตายเหรอ อ๋อไม่ได้ตาย ซีจีคุณพ่อมันที่ยุคนี้ได้ไง มึงไม่พูดเนาะมึงเป็น
ไม่เห็นนะบ้านใครเข้ามาหมดอ่ะ
แต่ซีจีรู้ไหมว่าไอ้พระราชาที่เมืองนี้มันเป็นบ้าไปแล้วมันฆ่าราชินีมึงฆ่าลูกตัวเองแล้วก็ฆ่าจะไปฆ่าสโนวี่ด้วยก็คือลูก ลูกเราเนี่ยแหละ ไปไหนมานี่คุยด้วยกันกัน
ต้องจัดการไอ้พระราชา
แต่พระราชามันไปดินแดนแวมไพร์ไปแล้วแล้วมันก็จะไปจัดการสโนวี่ แต่ว่า ก็คงทำได้แค่นี้แหละเพราะเราไม่มีเพราะเราไม่ เพราะเราไม่มีอะไรเหลือแล้วเข้าใจไหม you know you know ใช่ อุ้ย
หิวข้าวจะไปขอกินข้าวก่อน
เดี๋ยวกวางควายเฟรนช์ฟรายไข่ทอด แต่ซีจีแต่เราก็มีแต่ไม่เป็นไร
แม่
ซีจีแต่เรามีกิมีข้าวอยู่นะเราก็อาจจะแบ่งให้นิดนึงได้เพราะข้าวเราอ่ะยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้หุงเลยเดี๋ยวทำให้ เพราะว่า ซีจีเราได้
มีแล้ว
ซีจีเราได้ข่าวแล้วว่าซีจีจะไปดินแดนอื่นแล้วใช่ไหมแล้วพวกเราก็ไม่ได้เจอแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ดินแดนของปราสาทอื่นแล้วพวกเราก็ไม่ได้เจอซีจีแล้ว
อร่อยหม้อแกงอะไรไม่รู้อร่อยอร่อย
อ๋อแกงกบ เงียบเลย L L A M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  L A
อยากขี่มังกรอ่ะ
มังกรเราเอง L
อยากขี่
L E
ขี่เลยขี่เลย
มังกรที่อยู่ในฉากไม่ใช่เหรอเดี๋ยวจะเดี๋ยว
ขี่ไม่ได้
L A M L A M L
อยากขี่มังกร
M ฉันจะฉันจะไม่ได้หรอกนะ จะทำไม่ได้
ขี่เลยชิจี
เออ
โอ้
อืม อะไร
โห ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ เอ้ยตกใจ
โดดตรงโดดดู
ซี จี ซี จี ซี จี ซี จี
ว้าวว้าวว้า
คือ ซี จี จะไปถูกจะมีเดี๋ยว ซี จี จี ก็ต้องไปดินแดนอื่นแล้วใช่ไหม แล้วพวกเราก็ไม่ได้เจอแล้วใช่ไหม ก็คือดินแดนที่ไกลแสนไกล เพราะ ซี จี ต้องไปแบบว่าไปเผชิญกับโลกภายนอกที่
อะไร
ยิ่งใหญ่มาก ผีผี
เอาใครละ
ผี ผี ผี
ว่าว่า
แอดมินไม่มีอะไรเหลือแล้วเพราะพระราชามันแย่งทุกอย่างไปแล้วแล้วจะอะไรจะเหลือล่ะ
จะไปฆ่ามันให้
ไม่ต้องฆ่ามันอยู่ไกลแล้ว พวกเราอะ พวกเราคงไม่เตรียมพอมาพอหรอก แต่พวกเราก็คงจะแพ้อยู่ดีเพราะไม่มีใครไปช่วยช่วยต่อสู้ด้วย มานี่มานี่เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ปราสาทแล้วมานี่ผีอย่าระเบิดจุอย่าระเบิดจุ ผีไปไปในปราสาทกัน
ทำไมต้องระเบิดด้วย
ผีไปดูในปราสาทกันเผื่อมีของมันเหลืออยู่ระวังสภามันยิ่งขาดอยู่โอ้โอ้โห โอ้ยไปไป
ว่าขาดมันตกลงไปในน้ำ
ผีไป ไปดูกันว่าห้องมันในห้อง มันมีอะไรเหลือไหม โอ้โห
ขโมย
โอ้โหไม่ห้องแอดมิน ห้องนอนเก่าๆที่เก่าๆที่สุด เฮ้ยผีมันเดินไปก่อน
เราต้องมีกำแพงแล้วล่ะ
ผีมันเดินไปผีมันเดินไปดูกล่องซิมันดูในกล่องก่อน เฮ้ย
มีห้องครัวด้วยเหรอ
เฮ้ยผีดูกล่องเอ้ยระวัง น้ำเอ้ยน้ำเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วปิดปิด
เฮ้ยเฮ้ยทิ้งผม
ที่ห้องน้ำก็ไม่มีเดี๋ยวแล้วห้องของท่าน ฮะ นี่อะไร ผี นี่เจออะไรเข้าไม่รู้อ่ะเป็นเศษชุดชุดแต่
ทุบแม่ง ห้องน้ำก็ทุบอะ
ผี
ห้องผู้หญิง
ผีเจอชุดอยู่เอาไป
ว่าว่า
เจอชุด ชีชี ร้อนแล้ว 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 ไม่มี ผี
เออ
เราได้ชุดมาแล้วเอาไป enchant ก่อนไปแล้วเข้าไป enchant ไป enchant
มีชาร์ตี้หรือเปล่า
นี่ไง อืม
นี่ไง
พวก คนที่ถูกเลือกพวกเจ้าต้องไปช่วยดินแดนต่างๆเพราะพวกเจ้า กำลังจะเป็นคนที่จะมาใหม่ เพราะพวกเจ้า ต้องไปจัดการโลกแห่งภายนอก ใส่ชุดเข้าไปโอ้โห พลังพุ่งออกจากทางปาก โอ้โหใส่ปุ๊บโอ้โหมันมีแสงด้วยโอ้โห ว้าว
นี่เจอแล้วได้แล้ว
เฮ้ยปราสาท เร็วเข้าผีแมววาง มังเฮ้ยกองเฮ้ยดาบนี่ไงเจอเฮ้ยมีดาบอยู่เร็วเข้าผีผีขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผีเร็วเข้าดาบจะพังเดี๋ยวดาบมัน
เออติดหัวติดหัว
เร็วเข้าเดี๋ยวดาบมันโดนไฟเข้าคำเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเร็ว เร็วเข้า โอ้โหแตกลงไปเร็วเร็วเร็วผีผี
เดี๋ยวได้แล้ว อ้าว
ผีมันถล่มแล้วที่นี่ อุ้ยทางตันเราไป
มันอยู่นี่
ผีทางตัน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เราไปไม่ได้แล้วทางตันทำไงดี ช่วยด้วย ตันแล้วเข้ารีบเบียดเบียดกันไว้เบียดกันไว้ยิ่งดียัดโอ้ยข้างล่างข้างล่างโอ้โหผูกเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยผีไม่ เจเจ
นี่
ฮะ ใส่พวกนี้ ผี ทำไงเราไม่รอดแน่นอนเลย
ใช่ใช่
มีเตียวมีเตียว มีเตียว
เราว่าต้องรีบไปกันเถอะ
บอกสไปบอกเขา
อยู่ที่ครัวพอดีกินยาโฟกัสยัง
อืม ไม่ถึงเวลาไปบอกเขาเฮ้ยผีข้างล่าง
ฉันว่าเราต้องรีบลงเอ้ย
อ้า
รีบลงมา
ระเบิดแล้วปราสาทจะถูกทำลายที่นี่มันด้วยจากหินแล้ววะ
พวกนายรีบกระโดดมาทางนี้เร็วที่นี่เร็ว
ไหนซีจีมองไม่เห็นตัวมันอยู่ไหน
พวกนายรีบลงมาที่นี่เร็ว
อยู่ไหนมันวาร์ปอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ซีจี
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน เห็นแต่พูดเห็นแต่
ฉันอยู่นี่
อยู่ไหนมึงเดินมาสิมึงเดินมาซ้ายหรือขวา
ฉันอยู่นี่ เนี่ย
บนข้างบนเหรอ
เนี่ย
มีแต่ผีแล้วไหนซีจีอะ
ข้างล่าง
เฮ้ยซีจีมันรีบขึ้นมาแล้ว
ข้างล่าง นี่ นี่
พวกเราก็ตายกันหมด
เออลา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 
อุ้ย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 ลวกลวก
เออลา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 
พี่ช่วยด้วย ไอ้โอ้โหไอ้ เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย เราจะรอดแหละไม่เราจะไม่รอดกันแน่นอนเลย เฮ้ย โอ้ผี
เฮ้ย
ผีขอให้รู้ไว้ถ้าเกิดตายไปแล้ว
เฮ้ย
ช่วยถ้าเกิดผีตายไปแล้ว จะให้ใครไปบอกแทนล่ะเพราะคนอื่นก็ตายไปหมดแล้วเหมือนกันโอ้โห โอ้โหลาวะโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังพร้อมเลย ผีเราน่าจะไม่มีทางไปแล้วแหละ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างโดนหลอมละลายไปพร้อมกับสิ่งของไอ้
หลอกมาได้แล้วก็เลยดึงพวกนายมา หลอกมาได้แล้วก็เลยดึงพวกนายมา
เฮ้ยผี เฮ้ยผีผีผีร้อนร้อนร้อนผี
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยปราสาทโอ้โหหินละลายเรียบร้อยโอ้โห ลาวา หินร้อนได้เราระบายเรียบร้อย มังกรหาย
ต้องรีบกั้นไว้ ต้องรีบกั้นไว้
มังกรนี่นะ เซเจ เซเจอยู่ไหน
ว่า
ตอนนี้พวกแอดมินก็ต้อง
ว่า
เฮ้ยเอามานี่มังกรเดี๋ยวก็จะขี่ไป
โอ้เสียงโคตรดัง
สิ
โอ้เสียงโคตรดัง
ผีโอ้ยโอ้ยผีผีนั่งสิผีนั่งได้ไหม ผีนั่งได้ไหม นั่งได้ไหม ผี ผีนั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้
ได้
โอเคไป ขอบคุณนะ ซี เอ เจ
รอตัวด้วยรอตัวด้วย
มันนั่งได้ไม่กี่คน
รอตัวด้วยรอตัวด้วย
ซี เอ เจขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ผมมานั่งได้แค่สองคนนี่หว่าสองคน
เด็กไม่นาน ซี เอ จีก็คงจะย้ายไปเมืองอื่นแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
มานั่งแค่สองคน
เฮ้ มึงบินบินขึ้นโอเค ผีบอกลาปราสาทเก่าๆของเราไปได้เลยเพราะอีกไม่นานพวกเราก็ไม่ได้กลับมาที่นี่แล้ว แต่ว่า ไม่จริง เอ้ยเอ้ย ผีมันลงมาผีลงมาเอามังกรลงมาก่อน พอดีว่าลืมของไว้ในปราสาทโอ๊ย
ถอยหลังผี
เอ้ยเอ้ยเออเออ
ถอยหลังผีถอยหลัง
เออเออเดินถอยหลังซึ่งมันเดินถอยหลัง
เดินถอยหลัง
ชักก็ เดือมี
จอดก่อนจอด จอดก่อนจอด
เฮ้ยระเบิดทุกคนระวังโอ้โหโอ้โห
พวกเอ้ย
ผี
พวก
ผีมังกรจะตายแล้วไม่โอ้เฮือเดี๋ยวมังกรโอ้โหอุ้ยจมน้ำโอ้โห
เอ้ย อ้อ
เป็นบล็อกเลย แตกเป็นบล็อกเลย เอ้ยผี ผี รีบไป
นายต้องรีบไปเร็ว
ไม่ได้ของสำคัญอยู่ในห้อง
พวกนายต้องรีบไปเร็ว
แล้วไม่มีทางให้ใครให้ใครไปหรอก ของสำคัญชิ้นนี้ มีค่ากับโลกนี้ เกินดีขึ้นมากมาย เธอรู้ยังไงโอ้ยบอกเธอรู้ไว้ใจมึงรักจริง ไม่ถูกทอดทิ้งโอ้ยโหลา
หัวนมฉันยังดี
ไอ้ผี
หัวนมฉันยังดี
มาแล้วเข้าห้องไปเข้าห้องไปผีเข้าห้อง ซีจีนี่แล้วผีอะผีตายไปแล้วเหรออ้าแล้วเข้าผีเอาสิ ร้อนชุดจะละลายแล้ว มังกร
โอ้โอ้ร้อน ร้อน
อ้าย
โอ้ร้อน
มันลวกเข้าไปดิ
ร้อน
ก็โง่แล้วโอ้โห นี่นะมันลวกเข้าไปแล้วโอ้ย ของมาอยู่ในห้องนี้ซีจีช่วยหน่อยช่วยไปช่วยไปอยู่ตรงลาวาหน่อยไปปิดประตูแล้วโอเคเร็วเข้าเร็วเข้ามันต้านได้อีนั้น ของชิ้นนี้มันอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่นะผีกับไอ้นัวผีกับ
เดี๋ยวเราช่วยขุดหา
ผีกับผีกับไอ้เทพตายแล้วโดนลาวาหลอมไปแล้วไม่นะเซเจเหลือเวลาไม่มากแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยวเราช่วยขุดหา
เร็ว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  อย่าทุบไปสิ
มันมาแล้วเอาไงดี
เฮ้ยมีแต่ปลานี่ยาไม่รู้เรื่องเหรอมีแต่ปลามิลาน่าโอ้โหพี่เอ้ย
ทิ้ง มันมาแล้วเอาไงดีทุบกระจกทิ้ง
ช่วยด้วย
ไม่รู้
อ้ายไม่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 
ไม่รู้อะ
ชุด ชุดชุดชุดจะละลายชุดจะละลายแล้วเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปตรงนี้ เซเจ ของมาอยู่ของมาอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะ
อะไร
ชุดนั้นมันป้องกันได้
ช่วยหน่อย
เอ๊ะ ชุดนั้นมันป้องกันได้
ของมาอยู่ตรงที่ตรงนั้น ของมาอยู่ตรงที่หีบเพลงตรงกองดนตรีมันคือลูกแก้วลูกแก้ววิญญาณ เร็วเข้า
หีบเพลงตรงไหน
ตรงกองดนตรีเร็วเข้า
หีบเพลงตรงไหน ตรงไหนเล่าเราไม่เห็นเลย
อยู่ อยู่ตรงลาวา
ตรงไหนเล่าเราไม่เห็นเลย ลาวา ลาวาตู้เห็นแล้ว ตู้เห็นแล้ว
หลังจากนั้นซีจีก็หาหา
แอดเออ
อะไร
แอดเออ ไหน อยู่ไหนไหน อยู่ไหน
ซีจี ซีจีเร็วเข้าเหลือเวลาไม่มากแล้วโอ้โหตอนนี้ลาวาชุดมันเริ่มชุดมันเริ่มต่อก่อกับลาวาแล้ว อีไม่นานฉันก็คงจะตายแล้วแหละ ขอเรื่องไว้ด้วยนะ
อ้อ
นั่นของ
จะไม่ให้ตายอ้อ
ได้แล้วได้ของยังได้ของแล้วเหรอ
เราจะไม่ให้ตายไม่ได้
ได้ ได้ของแล้วได้ของแล้ว ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน
ของเราเลยไปเถอะ
แล้วแล้ว
แต่ของเราเลยไปเถอะ
ซีจีฉันจะระเบิดที่นี่ ไปหนีไปให้ไกลๆไปไป
แอด
ฉันฉันระเบิดที่นี่ซะ
แอด
เออ
ฉันทิ้งนายไม่ได้ฉันทิ้งนายไม่ได้
เออ
รีบขึ้นมาเร็ว รีบขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยผีเอาไม่ใช่ผีเสียเจข้างหน้าข้างหน้าโอ้โห
รีบหนีเร็ว รีบหนีเร็ว
ล้อมไปด้วยเฮ้ยไม่
โอ้
ประตูมันปิดไปแล้ว
โอ้อ้อ
โอ้โห มาเป็นละสึนามิเลยโอ้โหดักหน้าดักหลังไปไหนไม่ได้แล้วโอ้โหเรียบร้อยโอ้
อ้อ แต่ยังมีทางที่ไปได้ แต่ยังมีทางที่ไปได้
ซีจี
เฮ้ย
โอ้โหตอนนี้ดัก
เราอยู่นี่ เราอยู่นี่
เฮ้ยแล้ว ซีเจท่านท่านนับถึงสิบซีเจรีบ warp ไปเลยนะ เพราะตอนนี้หนึ่งสองสาม warp เลยเอ้ยเอายังยังไม่ระเบิด
เลย ได้เลย
warp เลย เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยหลังจากนี้โอ้โห
และแอดล่ะ
มึง warp สิ warp ออกมา
และแอดล่ะ
warp แอดออกมาบอกว่าให้ warp เรียบร้อยหลัง
ไม่รู้ ไม่รู้
ระเบิดอันสุดท้ายจุดจุดกัน ระเบิดเออพอดีเลย มาสินะปราสาทที่นี่ ทุกอย่าง
ฉันว่าปราสาทที่นี่น่าจะมีอาถรรพ์ตั้งแต่แรกแล้วล่ะปราสาทที่นี่น่าจะมีอาถรรพ์
ฉันว่าปราสาท
แต่ว่าราชินีได้
ตั้งแต่แรกแล้วล่ะตอนนี้ฉันกำลังออกมาฉันเห็นเด็กพวกตอนนี้ฉันกำลังออกมาฉันเห็นเด็กพวก
ไม่ใช่เด็กมึงไม่มีเด็กเลยเลย
นั้น
แต่ว่าเห็น
ก็ลูกของไอ้พระราชานี่ไงลูกของ
ไงล่ะ
แต่ว่าราชินีอ่ะ
ไอ้พระราชานี่ไงล่ะ
โดนเผาไปพร้อมกับปราสาทเรียบร้อย ก็ เป็น เป็นเรื่องที่ ยัง
แย่มาก แย่มาก
โอ้ยร้อนแล้วเกิดอีลาวอ่ะมึงเผื่อไปกดลงระเบิดที่นี่ไปให้หมดพร้อมกับมันนี่แหละเออ ระเบิดราชินีไปพร้อมกับตรงนี้เลย ราชินีก็คือลีโอที่เสียชีวิตด้วยการโดนฆ่านั่นเอง ในที่สุด ดินแดนแห่งนี้ก็ถูกทำลายโดยผู้ผู้คนที่ช่วยเหลือกัน โหมันช่วยทำได้ ที่นี่ก็
ฉันว่าแล้ว
ฉันว่า
ที่นี่ก็ถูกทำลายล้างผู้คน แล้วก็ช่วยเหลือชีวิตมาได้นะ
ต่างตายกับต่างหายหาย
ต่างตายกับต่าง
มังกรอยู่ไหนซีจี
ไม่รู้ว่าเห็นเห็นคนอื่นเขาไปไหนไม่รู้แล้ว
มังกรตายแล้วเหรอ มังกร ถ้าไม่มีมังกรจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้
แต่ว่าเราต้องรอไข่สิ
มีมีวิธีอย่าง เดี๋ยวทำแป๊บหนึ่ง วิธีนี้ ต้องรู้แน่ว่าต้องทำยังไง แต่ว่า เราอาจจะได้ไปเกิดใหม่นะ ประตูนี้กำลังทำประตูก่อน แต่ว่า แต่เรื่องนี้เราขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ แต่เรื่องนี้นะควรน่าจะจบได้แล้ว เพราะเราไม่อยากจะเจอเรื่องสิ่งร้ายๆมาแล้ว เพื่อนเราก็ตายไปหลายคน
ใช่
ไอ้นูก็โดนตาย ไอ้นูก็โดนฆ่าไป นั้น แต่คนที่สำคัญก็คือ เรื่องนี้ควรจะจบสวยงาม
ไปกันเถอะไป
ไปได้แค่คนเดียว เพราะเราอ่ะ เพราะเราอ่ะตายแล้วก็เกิดใหม่ เขาก็เลยให้เราชดใช้อยู่ที่นี่แหละ
ไม่ได้เราต้องติดไปกับเรา
เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าประตูนี้เราก็จะเราก็จะไปเมืองปกติของเรา แล้วเราก็จะไปยุคใหม่ของเราแล้ว อ่ะ
เราจะเฝ้าที่นี่แทนนาย
โจฉันจะคุยอะไรให้อย่างหนึ่งก่อนนะ
ได้
เอานี่ไปให้หมด
นี่มันเป็นพวกดาบนี่
นั้นขอให้ขอก็ช่วย ก็ช่วยดูแลที่นี่ไปตลอดแล้วกัน
ได้เลย
เพราะอีกไม่นาน ก็คงนี่แหละ ก็ ก็ ฉันขอคุยอะไรก่อนนะ
ได้
ทุกอย่างอะ ทุกอย่างอะมันไม่จบหรอกว่าถ้าเราอะไม่ก่อมันขึ้นมาเอง เออนั้นก็ลาก่อนนะแล้วก็
บ๊ายบาย
อีกไม่ อีกไม่นานก็คงไม่ได้เจอแล้ว เพราะว่า ซี จี โลกนี้ก็ไม่ได้เจอแล้ว
ฉันขอให้นายรีบไปเถอะนะ ก่อนที่ประตูมันจะปิด
มันไม่ปิด เพราะ ซี จี ก็คงจะอยู่ที่นี่ตลอด เราคงไม่ได้เจอยุคอื่นแล้วแหละลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนนะ เรื่องรอของเขาก็ได้จบลง ละยังไม่ได้คัดเลยมึงคัดก่อน โอเค เอาคัดยังไงมึงคัดก่อนแล้ว หลังจากนั้นเรื่องนั้น ซี จี ที่ได้นี่ตลอดไป โดยที่ไม่ได้เจอทุกคนแล้ว หลังจากนั้น
คัด
เดี๋ยวยังไม่ได้คัด
คั
หลังจากนั้น
ด
มาแล้ว
หลังจากนั้น ซี จี ที่ทุกคนรู้จักก็ต้องหายไปตลอดกาล